เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆนี่ที่ชอบทานทุเรียน
อืมพี่ไก่ก็ชอบครับพี่แจง
พี่ไกด์ชอบไหม ดีเลยค่ะพี่ไกด์เขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยเมื่อก่อนคนจะคิดว่ากินแล้วจะอ้วนหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ยังไงครับ ใช่ใช่เพราะรู้สึกว่ามันแบบอืม
กินทุเรียนแล้วอ้วน เพราะว่ามันดูหวานใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมีผลวิจัยออกมาแล้วค่ะว่าทุเรียนเนี่ยช่วยลดความอ้วนได้
ใช่ใช่ครับ ลดความอ้วนได้ด้วยโอ้โห
ใช่ ไปติดตามกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะ หลายคนนะคะไม่กล้าทานทุเรียนค่ะ เพราะว่าได้ยินมาว่ากินทุเรียนแล้วอ้วน กินแล้วเป็นเบาหวาน ซึ่งคงเป็นคำแสลงหูค่ะสำหรับคนที่กลัวอ้วนหรือว่าไม่อยากอ้วนทั้งหลายทำให้ไม่กล้าทาน ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยมีผลงานวิจัยนะคะ ทั้งไทยและเมืองนอกค่ะ รับรองว่าทุเรียนที่เป็นราชาแห่งผลไม้เนี่ยนะคะ สามารถช่วยลดน้ำหนักได้ เพียงแต่รัฐบาลเนี่ยไม่มีเงินงบประมาณโฆษณาแข่งกับแอปเปิลหรือผลไม้นอกเท่านั้นเองค่ะ โดยสรรพคุณของทุเรียนนะคะ สามารถช่วยฆ่าเชื้อกำมะถันในเนื้อ เป็นเสมือนยาปฏิชีวนะอ่อนๆค่ะ และก็ยังช่วยถ่ายพยาธิได้ นอกจากนั้นเนี่ยความร้อนของกำมะถันยังช่วยเผาผลาญอาหาร ช่วยลดความอ้วนได้ค่ะ กากใยในเนื้อเนี่ยก็ช่วยขัดล้างลำไส้ ระบายท้อง ทั้งยังมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์นะคะ แล้วก็มีวิตามินอีสูงอีกด้วย ซึ่งช่วยป้องกันแล้วก็รักษามะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล ต้านความแก่ได้ด้วยค่ะมาถึงคำตอบที่ทุกคนอยากรู้ค่ะว่าทานอย่างไรเนี่ยจึงจะลดความอ้วนได้ ต้องมีวิธีการทานที่ถูกต้องนะคะ โดยต้องกินหลังตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าค่ะ กินครั้งละไม่เกิน สองถึงสาม พู เท่ากับ สี่ถึงหก เม็ดค่ะ หรือว่ากินเกือบครึ่งลูกนั่นเอง กินได้ทุกพันเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ดื่มน้ำอุ่นตามคำแนะนำเนี่ยนะคะ ควรงดอาหารเช้าของวันนั้นๆค่ะ แล้วก็กินติดต่อกัน สอง วัน เพราะว่าความร้อนจากกำมะถันแล้วก็เส้นใยในทุเรียนนะคะ จะไปช่วยชะล้างสิ่งสกปรกต่างๆในลำไส้ค่ะ ทำให้ผอมลงได้ แล้วก็ยังช่วยให้ร่างกายสดชื่นอีกด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะกินทุเรียนสองพูแทนข้าวมื้อเย็นก็ได้ค่ะ แต่ว่าควรเลี่ยงทุเรียนน้ำกะทิ ซึ่งอุดมไปด้วยน้ำตาล ข้าวเหนียว แล้วก็ไขมันจากกะทิค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการร้อนในแทนได้ค่ะ ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนนะคะ
ใช่แล้วครับพี่ไก่ก็ชอบกินนะครับ
อ่า แล้วก็รวมถึงคนที่จะลดความอ้วนอะไรอย่างนี้ด้วย อ่ากินทุเรียนแทน
ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทุเรียนถ้าเกิดว่ากินมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าร้อนในด้วย
ใช่ค่ะอะไร อะไรกินเยอะเกินไปก็ไม่ดีทั้งนั้นนะคะพี่ไกด์
ถูกต้องครับเอาล่ะ